ผสมผสมอยู่ห้าลิตร
เท่าใดครับ ห้าลิตรเอาน้ำใส่แล้วก็
ครับ
ปั้นเป็นก้อน
ปั้นเป็นก้อน
อ่าปั้นเป็นก้อนเสร็จ
ปั้นเป็นก้อนเสร็จเราก็ใส่ตะกร้า
อ๋อเอาไปใส่ตะกร้าที่เป็นหัวเชื้อ
ครับ
อันนั้นอ่ะ
ครับเป็นใส่ตะกร้าใส่ตะกร้าปุ๊บเอากระสอบฟางคลุม
อืม เพราะตะกี้ใส่ห้าเขาใส่แค่หนึ่งในสาม
ครับ
มันก็จะเหลือว่างชช่องว่างอยู่สองส่วน
ครับครับครับปกติปกติถ้า จะแยกชั้นกันก็ได้
ครับ
แล้วก็แยกตะกร้ากันก็ได้สรรพสิ่งแห้งตะกร้าหนึ่งแล้วก็หัวเชื้อก้อนตะกร้าหนึ่งเนี่ยครับประมาณนั้นปกติผมใช้นี่คือแยกตะกร้าเลย
ครับ
ครับแยกตะกร้าเพราะมันจะมีก้อนคือจุลินทรีย์มันเดินมาเต้ากันอย่างนั้นแหละ
อ๋อ อ๋อ
ครับเพราะว่าก้อนมันจะมีความชื้นเยอะกว่าครับแล้วก็แห้งมันจะมีความชื้นน้อยกว่า
ครับ อ๋อ
เวลาเวลาแห้งมันเป็นก้อนกับบะย่างบ่ได้เป็นนะครับ
แต่ก้อนนี่มันจะเน้นเป็นแกบกับดิน
ครับครับแกบดิน
เนาะ อันนี้ก็แยกตะกร้าต่างหาก
ครับ
เอาวางไว้เหมือนกัน
เอาวางไว้มันจะมี สรรพสิ่งก้อนนี่คือจะเก็บไว้อยู่สิบสี่วันเหมือนกัน
อ๋อใช้เวลาเดียวแบบเดียวกัน
สิบสี่วัน ครับแล้วก็จะกลายเป็นเชื้อราสีขาว
ครับ
ขาวทั้งลูกเลยนะครับขาวทั้งลูกเลยเชื้อรามันเดินเต็มที่แล้วตอนนั้นน่ะ
ครับ อืมเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็จะได้ หัวเชื้อน้ำ
น้ำหัวเชื้อแห้งครับหัวเชื้อก้อนครับสามอย่าง
หัวเชื้อแห้งหัวเชื้อก้อน ได้สามอย่างละ
สามอย่าง ตอนนี้การเอาไปใช้เนาะ
ครับ
เอาไปใช้อย่างสรรพสิ่งน้ำ สรรพสิ่งน้ำในถังนะครับที่เราใช้เชื้อราหมักนะครับ
ครับ
ตัวนั้นเราจะไปใช้เป็นฮอร์โมน
อืมพ่นทางใบ
พ่นทางใบพ่นทางใบตัวเอาผสม
น้ำรดตัว
น้ำรดตัวครับมันจะใช้ได้อยู่สองสามอย่างแล้วก็ขี้หมูเอ้ยขี้ไก่เอ้ยที่มันมีเหม็นเราสามารถไปพ่นได้
อืม อืมแต่ถ้าสมมติว่าเอาไปใส่ผักนี่เนาะ เขาจะใช้หัวเชื้อน้ำ ในปริมาณเท่าใดเวลาเราไปพ่นไปฉีดเนี่ยครับ
ครับ ห้าสิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตร
ห้าสิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรแล้วก็ใส่เอาพ่นเนี่ย
ครับ ใส่น้ำพ่น
อ๋อแล้วถ้าถ้าใส่ทางดินล่ะครับ
ครับ ใส่ทางดินมันจะมีหัวเชื้อแห้งอยู่ สรรพสิ่งแห้งนะครับหัวเชื้อแห้งที่ทำจากใบไม้นะเนาะหัวเชื้อแห้ง
ครับ ครับ
เอาเอาหัวเชื้อแห้งมายี่สิบห้ากิโล
ยี่สิบห้ากิโล
ครับหน้าดินสิบกิโล
ครับ
แล้วก็ขี้วัวยี่สิบห้ากิโลแล้วก็ลำสิบกิโล
ผสมกัน
ผสมกันผสมกันปุ๊บเอาสรรพสิ่งน้ำราด
ราด
ยี่สิบยี่สิบลิตร
ถึงอ่าครับ
ยี่สิบลิตรครับ ยี่สิบลิตรปุ๊บมันจะเกิดการผสม ผสมแล้วก็เอาไปใช้
คืออันนี้ผสมเสร็จมันต้องรอละ
บ่ต้องรอแล้วครับ
เอาไปใช้ได้เลยเอาไปใส่ในแปลงผัก
ครับเอาไปใช้ได้เลย ครับครับ
โรยได้เลย
โรยโรยไปได้เลยครับเวลาเอาเอาเป็นรองพื้นก็ได้
อื ม ครับ
ส่วนมากมันจะมีหลายสูตรอยู่ที่ว่าคือ
อ๋อ
ที่ผมเรียนมามันจะมีเขาบอกอยู่หลายสูตรเนาะแล้วก็เอาไปทดลองเองตัวว่า
อันไหนดีที่สุดแต่อันนี้สามตัวเนี่ยสุดยอดละ
อันไหนดีที่สุด ครับสามตัวนี้สุดยอดแล้วมันจะมี
โอ้
อย่างก็ขอห้องอ่ะ มีการทดลองเนาะทดลองมันจะมีคล้ายๆแบบปุ๋ยอยู่สี่สิบหกศูนย์ศูนย์สิบห้าสิบห้าสิบห้าเนาะ
ครับ
จากนั้นนะคือทุกคนจะต้องเรียนรู้กันหมดเลย
อ่าฮะ
ครับจากปุ๋ยตัวนั้นเขาก็มาประยุกต์ใช้ ตัวไหนมันเข้มเขาก็มาทำเป็นปุ๋ย
แทนสูตรตัวนั้นอ๋อและตอนนี้ที่น้องมงคลได้มานี่น้องได้หรือยังว่าตัวไหนแทนสูตรไหน
แทนสูตรตัวนั้นเลยครับแทนสูตรตัวนั้นเลย ก็เกือบเกือบแล้ว
อ๋อยังอยู่ระหว่างทดลองอยู่เหมือนกัน
ครับเยอะ คือทดลองคือเห็นผลละแต่ต้องเอามาดูเห็นลองว่ามันจะเกิด
สูตรมันคงที่ได้ยัง
สูตรมันคงที่หรือยังประมาณนั้นนะครับ
อ๋อตอนนี้คืออยู่ระหว่างวิจัย
ครับครับครับ
ด้วยตัวเองอยู่โอ้เดี๋ยวถ้าได้ตัวนี้เลยต้องมาขอสูตรตัวนี้ครับเขาจะรู้เลยอันนี้ตัวนี้แตนสิบห้าสิบห้าเนอะตัวนี้แตนสี่สิบหกศูนย์ศูนย์เนอะนะ
ครับ ครับ อย่างที่ทำหัวเชื้อก้อนนี้หัวเชื้อก้อนนี้จะมีการบำบัดน้ำตัว
ครับ
มีบำบัดน้ำอย่างน้ำน้ำเน่าเนาะน้ำเน่าเราก็ไปใส่ได้
อืมน้ำเหม็นๆอย่างเงี้ยเนาะ
อย่าง ครับอย่างเราปลูกต้นมะเขือ
ครับ
ต้นพริกเราสามารถปั้นเป็นก้อนน้อยๆได้ เวลาเรา ปลูกปุ๊บเราขุดหลุมเนาะแล้วก็เอาก้อนใส่ แทนการใส่ปุ๋ยเลย
อ๋อ
แทนการใส่ปุ๋ยปุ๊บเราก็เอาต้นไม้มาปลูก
ก็คือเอาเป็นรองพื้นมัน
ครับรองพื้นไปเลยเลย
ในหลุมมันเลย
บ่ต้องใส่ปุ๋ยเลยครับมันจะมี
อ๋อ มันก็จะกินในหั่นจากหากของมันก็จะเอาไปกินหั่นเลย
ครับมันกินได้ทันเลย ครับเพราะก้อนหนึ่งจะอยู่ที่ทำอยู่ประมาณหกเดือนมันก็ยังบ่หมดนะครับ
อ๋อ ครับโอ้มันอยู่
แต่ก้อนขนาดนี้กันนะ
อยู่ได้เมินเหมือนกันเนาะ
ครับอยู่ได้เมินอยู่นะ
อ๋อปั้นประมาณก้อนละกำหนดกับก้อนละกี่กิโลที่ที่ทำครับ
แล้วแต่ว่าคนเขา บอกกำหนดครับเท่าลูกใบตองก็โอเคละ
อ๋อเท่าลูกเปตองอื
ครับเท่าลูกใบตองเพราะต้นพืชมันจะมีหลายอย่างเนาะคือต้นมะเขือต้นพริกสูงมาเต้ากันตัว
ม ครับ ครับ
ครับสูงมาเต้ากันตัวเราเอาตัวไหนมามัก มันจะเสริมแคลเซียมให้มัน
ครับ
เอาตัวไหนมามักเสริมโปรตีนให้มันเนี่ยครับประมาณนั้นนะ
ครับ โอ้อันนี้ได้สูตรเซตเนาะโอ้นี่เป็นสูตรของสูตรพิเศษเลย
ครับ ครับ
<laughs> เดี๋ยว